I'm ready to go home. พร้อมกลับบ้านมาก This is a hard life. We can't afford to rent just a small room. ชีวิตที่ลำบากเนาะ พ่อกับแม่อยู่ในห้องเช่าเล็กๆห้องหนึ่ง
ไหวบอก ไหวไหวอยู่
We take a motorcycle taxi to the bus station. เราขึ้นวินมอไซค์เพื่อไปที่ล้อรถ We get on the bus around nineteen thirty p m. เราได้ขึ้นรถในเวลาประมาณทุ่มครึ่ง We get off the bus around four thirty a m. เรามาถึงประมาณตีสี่ครึ่ง While we waiting for another bus, we have noodles. ไปกินก๋วยเตี๋ยวระหว่างรอรถกลับบ้านอีกคัน This is final bus for us. นี่เป็นรถเที่ยวสุดท้ายก็จะถึงบ้านแล้ว
สวัสดีหรือยัง โอ้ยไปช่วยยายโอ้ย
We finally home. My nephew and my sister waiting for us and help us with bags. ในที่สุดก็ถึงบ้านแล้ว หลานแล้วก็พี่สาวมารอรับ แล้วก็ช่วยถือกระเป๋า
ตัวอะไร
This is my nephew's cat and dog. นี่คือแมวแล้วก็หมาของหลาน This is my sister dogs. อันนี้คือหมาของพี่สาว I love all of them. So cute. ชอบทุกตัวเลยน่ารักมาก I am so happy to be home. ดีใจมากที่ได้กลับบ้าน If you like this video, please subscribe my channel. ถ้าชอบคลิปวิดีโอการกลับบ้านนอกของพลอยฝาก subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ